ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับไอ้ดำบ่าวลาวเซ็นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะเด็กๆเขามาปลูกมันต้นเนาะมื้อนี้ก็พาเด็กๆปลูกมันต้นเนาะพี่น้องเนาะกัอยู่บ้านเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะก็บรรยากาศมื้อนี้เนาะก็สดเซื่อพี่น้องนี่มาเบิ่งนํากันเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ก็แบบใส่เครื่องแบบไปปลูกมันต้นเนาะใส่เครื่องแบบตรงคาสันเนาะบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องเลย เด็กเด็กข่าวก็นักปลูกมันต้นเนาะเขาได้เป็นผู้คุดเด็กพี่น้องเนาะมีเธอจกแนะนำนะครับไปดูกันเลยวิธีคุดได้ไรแล้วมาเบิ่งน้ำกันเลยก่อ่ามาเด็กพี่น้องเนาะผูุ้ดปลูกมันต้นเนอะในกาช่วงนี้ก็เป็นอ่าเป็นมือภักสงการเนาะภักสงการนะครับก็เลยปลูกต้นซอยพม oh, <no. S 2> ่ากับเวลาว่างๆมาสร้างพี่น้องเลย ไห้วางมาอยขุดมันตน้นดําบอลเหล่านะช่วงนี้ก็เหิตตวนมันตน้นกระไรเนาะพี่น้องเนาะประมาณว่าสี่ห้าบอลสี่ห้าบอลเนาะพี่น้องปลูกไปแล้วสี่บอลอยังอีกสามบอลเนาะยังไม่ทันได้ปลูกอ่อันน,นี้จะไม่ได้กล้มาขุดหรืมาปลูกกปลูกกับดกเด็กๆเขาแล้วมากับเด็กๆพี่น้องเลย แดดกันแดดฮอนก็ฮอนพี่น้องเ็นคเอาเนาะชีวิตคนจนเนาะจกชีทอยเฮาเกิดมาจนแล้วเฮาก็ต้องสู้คนเฮาเลือกเกิดบม่ได้คั้นเฮาเลือกเกิดได้เฮาก็สิเกิดกับคนรวยเนาะเกิดคือกันเขาเลือกเกิดบม่ได้แล้วเฮามันจนเนาะจะไดเฮาก็เฮ็ดเนาะเฮาก็อยู่แบบนี้มีความสุขแล้วเฮาก็ภูมิใจเนาะอย่างเฮาสิทุกนันเด็กๆเป็นกำลังเฮ็ิตวกเยาลพี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้แหละครับเช้าเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันรัทานอาหารเช้าเนาะก็เสียสมีก่อนสิมาพักผอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะตะลงมาใหม่แต่ตะลงก็บ่ได้ถ่ายคลิปลเนาะกคลิปนี้ก็แม่นกบ่มีหยังหลายมากมายเนาะก็แม่นสิจบเพียงเท่านี้วาสุทายแค่สานี้เนาะมีเฮาเฮ็ดยากสีเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนเนาะผู้ดเนาะ่เนาะเื่อยแล้วเนาะเยาก็รู้ว่า เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเฮดอยากเกาแตกเกาแตกเลยมาบันนอกบัรนากระจักศีลแล้วเนาะบ่คือเด็กในเมื่ออทายตอนเฮดกระทุกอยู่มาตอนไรกกับสุกในเรื่องเออตัดบุบิเงินกันนาดิกันแล้สั่นไปท่วก็ตัดบุบิเงินกับตะเกียบเขาห่านแล้วเนาะว้าวบ้ามีเงินแสนหนึ่งกับไปสาวเอาแท้ว่า บหนเมื่อบ้านดีนะคิดอยากสิตายฮ่อนหอนพี่น้องสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็บะมีอย่างไรมากมายเนาะการเม้นที่จบเพียงทเท่านี้น,น,ะน,นะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้มันแดดแล้วเนาะทนบ่ได้แล้วพี่น้องเป็นจไจกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปต่อไปของไอดำเป่าเลาวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบบ่ายเจอกันคลิปใหม่